สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพรานพาเที่ยวครับ วันนี้ผมจะพามาดูลำน้ำฝาง ผมมาดูหมายตกปลานะครับ อ่า ก็ใต้สะพานเลยนะครับเนี่ยใต้สะพานเดี๋ยวผมจะลงไปดู ตรงข้างใต้นี้ เดี๋ยวผมจะลง ไปดูหมายว่ามันจะมีที่ตกไหมนะครับ ก็ ข้างๆลำแม่น้ำก็ อาจจะรกรุงรัง รู้สึกว่าจะไปยาก เดี๋ยวเราลองไปดูใต้สะพานกันครับ ทางลงก็ชันอยู่ อ๋อนี่มีคนมีรอยเดินครับนี่ เดี๋ยวลองลุ้นกัน นี่ก็เป็นรั้วนะครับ เป็นร้านอาหาร โอ้โหเพื่อน มันไม่ได้รกอย่างที่ผมคิดเลยนะครับ ใต้สะพาน นี่ครับ โอ้โห มีการก่อไฟด้วย โอ้โห ย่างปลา นี่เลย โอ้โห นี่ครับ เขาตกกันแถวๆนี้ครับ นี่ ทุกที่อันนี้รอยขุดไส้เดือนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เขาไม่ได้ใช้อาหารเนาะ ใช้ไส้เดือน อืม เดี๋ยวมาดูกัน อ๋อ ตรงนี้ก็มีครับนี่ ตรงนี้ก็นั่งตกสบายเลย ข้างบนนี่ไม่มีอะไรขวางเลยนะครับ เนี่ยก็ เวียงเบ็ดได้สบายเลย อาจจะเสียงดังหน่อยครับ รถวิ่งบนสะพาน อืม นี่ครับ อ๋อ ถ้าอยู่ข้างล่างมันก็ตกได้ นี่ครับข้างบนสะพานเนี่ยรถจะวิ่งตลอดเลยนะครับ นู่นๆตรงนู้นครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ตกได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหมายฝั่งนู้นด้วย แล้วก็ฝายจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เราก็ต้องเข้าซอยจากตรงนี้ไป เดี๋ยวผมจะ ไปดูที่ฝายด้วยว่ามีร่องรอยการตกปลาไหม นี่ก็มาดูหมายไว้ครับ หมายนี้สวยครับ อ่ะไปครับ เดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนไปดู ฝั่งนู้นแล้วก็ดูฝายครับ อ๋อทางจะเข้าตรงจุดนี้ อันนี้เขาปิดประตูรั้วครับ ไม่ได้อดดูเลย เขาปิดละ ต้องเข้าไปในสวนเขา ไปดูฝายกันดีกว่าครับ อืมทาง ค่อนข้างรก เฮ้ยไม่ใช่รก เป็นหลุมเป็นบ่อครับ ไม่ยาก ถึงว่าโล่งๆ เอ๊ะทางขึ้นฝายไปทางไหนนะ ตรงนี้หรือเปล่า เพื่อนๆเดี๋ยวดูตรงนี้ครับมันมีทางเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ มีทางเข้า ทางเข้าอยู่ตรงนี้ โอ้โหไม้นี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อนี่สงสัยจะเป็นที่งอกจากน้ำฝาง เพราะว่าสวนเขาอยู่ข้างบนครับมันจะมีไอ้ไอเนี่ย ขั้นเหมือนขั้นบันไดลงมาอยู่ เขาก็เลยเอามะม่วงมาปลูกไว้ อ๋อฝายอยู่ตรงนู้นเห็นแล้วเห็นแล้ว อืม ตรงนี้เขาก็ตกปลากันนี่นี่นี่ มีกระตงกระติกสงสัยจะใส่ไส้เดือนมาครับเพื่อนๆโอ้นี่ครับ โอ้โห ตรงนี้นี่สบายเลยนะเนี่ย น้ำก็อยู่ใกล้ๆเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูฝายกันต่อครับ ผมถูกใจหมายนี้มากกว่าใต้สะพาน ใต้สะพานมันมีรถเสียงดังครับ หมายนี้จะจะชัวร์กว่าจะสบายกว่า ถ้ามีร่มนะต้องเอาร่มมาด้วย นี่ก็ป้ายไม่มีตัวหนังสือหนังสือแล้วเป็นสนิมหมดเลย ก็ หน้าฝายเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ หนูใครมาทำอะไรอะ่ะ รอยยังใหม่ๆอยู่เลยนี่ มีรอยเท้าด้วย ขุดจิ้งโก่งมั้ง น่าจะ เพราะมีบันไดปูนด้วย โอ้โห ตรงฝายนี่ไม่ work ครับเพื่อนๆรกมาก แต่น้ำสวยนะ นี่ นี่ โอ้นี่ครับ อ๋อมีที่เขาดักปลาด้วย เขามาดักปลาตรงนั้น อ๋อฝายนี้ท้องฝายนี่มีแต่ต้นหญ้าครับ ถ้าตกนี่ตรงนี้นี่ผมว่าติดแน่ อ๋อมันไม่มีที่ตก ต้องตกด้านหน้าฝายข้างบนเนี่ย ท้องฝายตกไม่ได้ มันก็มีคนมาตกกลางคืนนะครับ เนี่ย ยากันยุงเพียบ อ๋อ ตรงนี้หมาย ไอ้ฝั่งนู้นเขาเข้าตรงไหนก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้ทางเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาทางเข้าฝั่งนู้นบ้าง ฝั่งนู้นเข้ายังไง อ่ะปล่อยครับ หมายที่สองครับถูกใจมาก ก็ สวยงาม อันนี้มันรกแล้วก็ ดูต้นไม้ข้างบนครับ มันจะแบบ ไม่มีที่อยู่อ่ะมันไม่น่าอยู่อ่ะครับ อ่ะลง โอ้ยมงนักเฮ้ย มีรถสวนครับ <coughs> หลบให้เจ้าดินก่อน นี่นะครับ ดูรถก่อน รถมา นี่ครับ ก็ตรงเลยโค้งตรงนี้ไปนะครับก็ หมายสวย ผมว่าน่าจะมีตัว แต่ตรงนี้หมดสิทธิ์ ตรงขาวๆปลายนิ้ว เพราะว่าเข้าไม่ได้สวนเขา เดี๋ยวจะแหวกหญ้าตรงมุมเข้าไปก็ไม่ได้ เดี๋ยวเจ้าของเขาว่า ตรงไหนนะ นี่นี่นี่ครับนี่ นี่ จะเข้าตรงนี้ไม่ได้ เขา เอาฟูกเก่าเอาอะไรมาบังไว้เพื่อไม่ให้เราเข้าไปอย่าไปเข้าไปของเขาเลยครับ ที่ตกมีตั้งเยอะแยะ อย่าไปสร้างความเดือดร้อนอะไร <coughs> เจอคุณลุงครับเขายิ้มให้ ต้องติดตามชมคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะมาตกหมายไหน แต่ที่แน่ๆก็มีอยู่ในใจแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องชวน ทีมงานก่อนนะครับ ถ้าไม่มีใครมาก็ คนเดียวครับ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ นี่ครับ ฟ้าสวยวันนี้ฟ้าเปิดยังมีแดดอยู่เลยครับเวลาตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่ง อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ